ไปเชิญ หนุ่ยเป๋อสุพรรณ มาครับกับ best time 7.6
ถูกต้องครับพี่อ๋องครับ
7.6 ครับขอความร่วมมือ ผู้ดูคนชมหน่อย นะครับ หลบด้วยนะครับขออยู่ในบริเวณที่ควรอยู่นะครับ
เอาเลยครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับตบมือให้กับทางด้านทีมงานหนุ่ยเป๋อสุพรรณอีกหนึ่งเที่ยว
ตบมือแรงๆนะครับ
สถิติประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ
7.6 ยังไงนะครับหน้ารถตู้พยาบาลนะครับช่วยแหวกทางหลบให้หน่อยนะครับขอเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับไม่เคลียร์ยังไม่ต้องวิ่งนะครับเอาความปลอดภัยไว้ก่อนตรงบริเวณนี้ครับรบกวนครับนิมนต์ครับถอยหลังไปเลยครับไม่รู้ว่าจะเตะเซนเซอร์ผมหรือเปล่าเชิญครับเชิญครับ
7.6 นะฮะ
ไม่หลบยังไม่ปล่อยพี่ป๊อป พี่ป๊อปครับ ไม่หลบไม่ปล่อยตรงนี้ถอยหลังเลยนะครับ รบกวนด้วยครับตรงนั้นนะครับหน้ารถพยาบาลครับหลบรถพยาบาลด้วย
โอเคนะครับ ถอยหลังอีกหน่อยครับ
นะครับเอาอยู่ในที่ตรงนั้นนะครับรู้ว่าเข้าใจว่าอยากดู แต่เป็นอะไรขึ้นมา ไม่มีใครรับผิดชอบท่านนะ
ครับถอยหลังใหม่ครับ โอเค
ดูดีๆนะครับจับตาดูคันนี้ครับกับ best time 7.6
ทางด้านฝั่งนี้นะครับระวังด้วยนะครับท่อออกทางด้าน
ด้านนู้นระวังนะจ๊ะวัยรุ่น
ซ้ายมือนะครับ ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
แหวกทางให้รถตู้เขาหน่อย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับจับตาดูให้ดีๆเวลาอาจจะถอยลงมาอีกหรือเปล่า ขยับขึ้นอีกไหม เดี๋ยวดูครับ ถ้าพร้อมแล้ว เปิดครับ เปิด ปรบมือดังๆนะครับ
สุดยอด
ขอบพระคุณ นะครับโอเค อ่ะ ออกลายเลย บริเวณด้านหลังครับบริเวณด้านหลังครับรบกวนถอยหลังหน่อยครับบริเวณด้านหลังครับ ด้านหลังตรงด้านนะครับถอยหลังเลยครับอยู่หลังแนว barrier เลยเอาแค่ทีม service เท่านั้น นะครับ ถอยหลังเลยนะครับ ดูครับบอกลายฮะ
โอ้บอกลายตรงเป๊ะเลยครับสำหรับทีมงานหนุ่ยเป๋อสุพรรณ
สายตาดีนะ เป๊ะเลยไหม โอเค ทุกท่านครับดูดีๆนะ จับตาดูดีๆนะครับ อยู่ที่สายตาทุกท่านแล้วตอนนี้ 7.6 อีกครั้งให้เห็นหรือเปล่า กับรันนี้ครับ
ห้ามกับพริบตา
จับตาดูจับกล้องดีๆด้วย เอา เรามาดูกัน
โอ้โหตกมีสายนิดๆมีสายนิดๆแต่เวลายังไง7เท่าไหร่